ก็คือตอนแรกก็เปิดทวิตเตอร์แล้วก็เปิดแบบว่าทวิตเตอร์ dark zone ก็กะว่าจะช่วยตัวเองก่อนนอนคือ feel แบบตำแบบตำน่องอ่ะตำน่องอ่ะป้าป้า แล้วก็คือแบบมันมีอะไรเด้งมาก็เลยกดไปดูหน่อยก็เป็นน้องๆที่เป็นแบบคนแบบแฟนคลับที่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย พี่ปิงปองแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เป็นคลิป
โกโก้มันแปลกๆพอเรารู้สึกว่าโกโก้ที่เป็นคนแปลกๆมาบอกว่าเราอ่ะมีเรื่องแปลกๆเลยต้องให้ความสนใจโกโก้หน่อย
เออ
ก็เลยไปดูหน่อยเกิดอะไรขึ้นเอาก็มีโกโก้ก็ส่งมาว่าพี่คะมันมีคลิปอะที่แอบอ้างเป็นยาแบบเจลลี่ลดความอ้วนอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็ใช้เราอะเป็นแบบว่ามีหน้าเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยก็เลยกดเข้าไปดูโอ้มีจริงอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้
อืมอืม
อย่างเงี้ยคือไอ้ที่เราแบบ ลดน้ำหนักมาหรืออะไรมาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีคุณเอาภาพเอาคลิปฉันไปแอบอ้างอย่างงี้คือไม่ได้
เออ
อันดับหนึ่งคือคุณแอบอ้าง อันดับสองคือฉันไม่เคยผอม <laughs> มาบอกว่าลดความอ้วนภายใน10 สัปดาห์ไปขี้ค่ะ ไม่เคยผอมค่ะอันดับหนึ่งไม่เคยผอมอันดับสองก็ คือมาทำไมนึกออกมา คุณต้องรู้จักนี่ค่ะทนายนิด้า มันต้องเจอไหม
เออแล้วเราก็เลยจัดการเขา
อันนะคะ เมื่อประมาณ4 วันที่แล้วนี่เองค่ะ
อืม
ใช่ก็เดินเรื่องแต่ว่า คือเราจริงจังมากอ่ะ เราก็เลยแบบเฮ้ยเรื่องนี้เรายอมไม่ได้สิ่งที่เราคิดกันก็คือทีมเราทีมทนายของเราเนี่ยก็เลยคิดกันว่าก่อนที่เราจะไปแจ้งความให้เราเตรียมทำคอนเทนต์ก่อน คือคอนเทนต์ขึ้นศาล คือชุดเราอ่ะต้องรู้น่าสนใจจริงๆคือเราต้องถือแฟ้ม
เออ
คือถึงถือแฟ้มให้ดูว่าเนี่ยฉันมีหลักฐานฉันมีข้อมูลเพื่อจะฟ้องคุณ ชุดเนี่ยจะต้องเป็นสูทโพเอม ข้างหน้าดูดีแล้วก็ต้องทำตัวเหมือนกับว่าทุกคนคะขอบคุณที่ให้ความสนใจน้องปิงปองรีบไปขึ้นศาลหันหลังก็คือเปลือยทั้งหมด
ข้างหลังอะ
เป็น feel ตูดทั้งหมดเปลือย
เอออันนี้เราจะเรียกค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่
ก็ต้องมีแบบเป็นหลักล้านหรือเปล่า น้องปิงปองขอรับคำขอโทษเป็นเงินหลักล้านค่ะ
เอาเรื่องจริงเอา
อันนี้คือเรื่องจริงไหม
ฮะ
เรื่องจริงเอาเรื่องจริง
เรื่องจริงไหม เอาเรื่องจริงนะ
แม่เรื่องจริงมันเป็นยังไงนะ เรื่องจริงเป็นยังไง อะไรนะ คือพอคุยเข้าไปอ่ะอันนี้ก็คือแบบมันก็เห็นเคสของหลายๆคนที่เคยทำมาเขาขึ้นศาลกันเขาอะไรกันที่จริงอ่ะมันเหมือนจะจับประเด็นมันจับไม่ได้ว่ามันเป็นใคร
อ่า
แต่เรารู้ว่ามันมีการแบบขายเยลลี่ขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบมาแอบอ้างอย่างเงี้ยมันก็คือไม่ได้อันดับแรกที่เราออกมาโพสอะไรเงี้ยคือ เราปกป้องสิทธิ์ตัวเองก่อนว่าที่เราทำมาทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้ใช่เพราะว่าการกินเยลลี่ของคุณมันคือการที่เราดูแลแล้วเราก็เข้าไปมุ่งเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพของตัวเองจริงๆ
แต่ว่าอันนี้ทางนิด้าทางทนายนิด้าเองเขาว่ายังไงบ้างคุณปอง
คือคุณทนายนิด้าเนี่ย คือ เราถามทุกคนว่ารู้จักทนายนิด้าไหมแต่เราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว คือแค่
ยังไม่ได้ทำเรื่อง
แล้ววันนี้มาถามทำไมฉันยังไม่ดำเนินอะไร
เอา
แยกย้ายกลับบ้านนะคะ ไหว้ย่าหน้าขอหวยค่ะ
แต่คือเราจะดำเนินจริงๆไหม
ก็ดำเนินจริงๆอ่ะก็รู้สึกว่าเราต้องปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
แต่ว่ายังไม่ได้แต่ทนายคนอื่น
ใช่แต่ว่าคุยกับทีมกฎหมายของผู้จัดการ
ได้
พอเราเจอแบบนี้ เราโกรธมากไหมแบบ
โกรธไหมหรอก็รู้สึกว่าอย่าเอารูปฉันไปทำ อย่าเอารูปฉันไปทำแต่ว่าถามว่าโกรธมากไหมก็ สนุกในการคิดคอนเทนต์ว่าจะขึ้นศาลยังไงดี อันนี้ให้ติดตามตอนต่อไปในการว่าจะใส่สูทข้างหน้า ดูมีความน่าเชื่อถือแต่ข้างหลังเป็นเปลือยตูดไหม
ก็คือเอาเรื่องแน่นอน
เอาเรื่องค่ะ
ปิงปองกลัวไหมว่าจะ คลิปนี้หรือรูปต่างๆเขาจะ คนเจ้าอื่นๆเขาจะเอาไปอีกอ่ะ
ก็รู้สึกว่าอย่าไปทำเลยเพราะว่าเราอันดับหนึ่งอ่ะเราผอมโดยการที่เราตั้งใจคุมอาหาร แล้วก็ไม่ได้กินอะไรที่เป็นของที่เป็น
ช่วย
ที่ไม่ใช่ธรรมชาติเลยอ่ะคือตั้งใจควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างแท้จริงแล้วคุณมาแอบอ้างแบบนี้คือคุณไม่เลิศคุณต้องโดนฉันด่าค่ะแต่ด่าในทางกฎหมายต้องเจอฉันหน่อยค่ะ
พอเห็นแล้วโกรธเลยไหมคะพี่ปิงปอง
ก็ตกใจว่าเอาไปทำไมเฮ้ยฉัน ทำไมทำอย่างนี้ ก็คุยกับแม่เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้
จริงๆแล้วแบบอย่างก่อนหน้านี้มันมีแบบคลินิกต่างๆหรือแบบ อาหารเสริมมาติดต่อเราบ้างไหมปิงปอง
ไม่มีนะ
เกี่ยวกับเรื่องลดความอ้วนไม่มีเลย
ใช่แต่ว่าถ้าติดต่อมาก็อยากจะรับไปที่มันแบบธรรมชาติอ่ะที่มันที่แบบเราดูแลแบบนี้จริงๆอ่ะ
มีติดต่อมา
ติดต่อมา
มีติดต่อ
ไม่ติดต่อมาหรอ ใช่ อ๋อเรื่องอะไร
เอา
ใช่ก็คือ ถ้าเราไม่เกิดเหตุการณ์ที่จะทำให้ร่างกายเราดับอ่ะเราก็จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับ มาเกิดความสมดุลมากคือก่อนหน้านี้ตอนที่มันอาการมันหนักมากๆอ่ะเราไม่สมดุลเราเนิร์ดเกินไปแล้วมันร่างกายมันโหยเกินไปอะไรเงี้ยตอนนี้กลับมาสมดุลแล้วแต่ว่าข้อดีของการที่เอาตัวเองไปลงไปเจอกับเรื่องดูแลสุขภาพตัวเองอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีองค์ก้อนความรู้ที่จะกินอะไรเข้าปากต่อจากนี้ก็คือรู้หมดว่ากินอะไรได้อย่างนั้นจริงๆ
แต่ตอนนี้น้ำหนักเราโอเคตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหม
ก็ยังไม่ต้องการอยากได้ลงกว่านี้อีกแต่ว่าถ้าลงไปกว่านี้ร่างกายมันจะแอนตี้ก่อนเราอยู่ตอนนี้ก็คือแบบเวทให้ตัวเองแบบคุมได้บ้างมีอะไรตามใจปากได้บ้างซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ให้อะไรเป็นของขวัญตัวเองเลยไม่กินอะไรที่ไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้คือสมดุลใช่ น้ำหนักก็เลย maintenance ดีมากตอนนี้
พี่ปองคะก็ใกล้แล้วเนาะใกล้16แล้วเลยนะก็อยู่ตรงนี้แล้วมีบ้างไหมคะ
วันก่อนจะบอกว่า2 ปีที่แล้วอะ
ไม่ชม
ใช่2 ปีที่แล้วอะวันเดียวกันอะมาลำอยู่ตรงนี้นะ ยาขอลิงมีนะ เมื่อกี้กำนะเมื่อกี้กำออกมานะก็คือได้เลขเดียวกับที่ไป ขึ้นเข่านะ ไม่เล่นนะ
เลขอะไรนะ
ไปตามดูใน IG ซินพวงค่ะเดี๋ยวลงให้เลยวันนี้เลยลงวันนี้เลย
แล้วไปถ้ำมาเป็นยังไงบ้างปิงปอง
ก็ดีก็คือไปกับแก๊งกระเทย อันดับแรกที่เราบีบกันหลักๆอ่ะก็คือว่า อย่าพูดไม่ดี อันเนี้ยเขาเนี่ยของจริง อย่าพูดไปเรื่อย อย่าพูดไปเละเทะ อันดับแรกคือบีบว่าอย่าพูดไม่ดีก่อน
อืม
ซึ่งก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง มีการพูดหัวพูดหางกันอยู่ข้างบนอยู่เหมือนกัน
เออ
แต่ก็ผ่านไปด้วยดีแต่ก็เช้าขึ้นถ้ำนาคา
อ่า
บ่ายไปต่อถ้ำนาคี ก็คือเป็นยอดมนุษย์คนไทยคนแรกที่ทำแบบนี้ ไม่มีใครเขาทำ แต่ก็ยังรอดมาได้
ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหม
คือตอนไปถึงอ่ะเรามีสติกันมาก เพราะว่าทุกครั้งที่ก้าวหินนะมันพลาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าพลาดปุ๊บขามันแพลดพอขามันแพลดปุ๊บหัวมันอาจจะแตกหัวล้านข้างแตกตกเขาได้
อืม
ที่จริงอ่ะการไปขึ้นเขาเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกุศโลบายอ่ะคือทำให้เรารู้สึกว่าข้างบนอ่ะมันคือความสำเร็จที่เรารออยู่ใครจะไปได้ใครจะท้อก่อนหรือใครจะไปได้เร็ว แต่ความจริง ๆ แล้วอ่ะมันคือการอยู่กับปัจจุบันการมองข้างทางว่ามีต้นไม้อะไรออกมาจากภูเขาบ้างสุดท้ายความสำเร็จมันก็อยู่ข้างหน้าของเราเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ได้จากการไป ขึ้นเขาครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
พี่วงในIG มีโพสต์เรื่อง Real Size Beauty บ่อยๆ เหมือนกันช่วงเชียร์แอนชิลีของมุมมองเรื่องนี้หน่อยค่ะ
Real Size Beauty หรอ ก็จริงนะก็ดีนะ ก็รู้สึกว่า เรามัวแต่ว่าจะเศร้าหมองที่เราไม่ได้สวยเหมือน standard ที่ใครตั้งเอาไว้ แต่การเป็น Real Size Beauty กันนี้ก็คือ ให้เรากลับมามีความสุขกับ moment ของตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขใน แต่ไม่ใช่ว่ามีความสุขแล้วปล่อยละเลยเรื่องสุขภาพ คุณมีความสุขกับอะไรไม่ใช่ว่าอีดอกเอ้ยอ้วน นมก็หนึ่งพุงก็หนึ่งกีก็หนึ่งคือบวมหมด คือเต่งหมด แล้วก็คือแบบจะมาเศร้าเพราะว่าเราไม่ได้สวยเหมือนอีเมไม่ได้สวยเหมือนอีแตงที่มันแบบเอว24แบบที่ใครเขาสวย ถ้าเราแบบมีนมหนึ่งพุงหนึ่งกีหนึ่งที่มันนูนออกมาแล้วเราไม่สวยหรอ แล้วเราต้องเศร้าหมองหรอ คือมันไม่ควรจะเศร้าหมอง เราควรจะ happy กับ moment ของตัวเองณตอนนี้ แล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้มัน maintenance ให้มันดีขึ้น นี่คือ real size beauty ที่มันสุดสนานละค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ เราดูลุกไปขึ้นศาลนะคะ
เดี๋ยวก็คือไม่ได้ฟ้องใช่ป่ะจริงๆอ่ะเอาเรื่องจริงอ่ะ
กำลังจะ